สำนักงานศาลปกครองร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด เครือข่ายผู้รับอนุญาตทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง จากสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ขอนำท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพบประชาชน ดำเนินรายการโดย นางสาวพรนภาบุญยฤทธิ์ สำนักประชาสัมพันธ์ สำนักงานศาลปกครอง ศาลปกครองความเป็นธรรมคือภารกิจของเรา
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านพบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนค่ะทางเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาดครอบคลุมพื้นที่76จังหวัด421สถานีทั่วประเทศค่ะเราจะได้พบกันนะคะเป็นประจำทุกวันจันทร์และวันอังคารตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.กับข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองและคดีปกครองค่ะ คุณผู้ฟังคะการเข้าร่วมประมูลงานรับเหมาก่อสร้างให้กับหน่วยงานของรัฐนั้นนะคะถือเป็นงานที่มีการแข่งขันค่อนข้างสูงและมีระเบียบที่ผู้รับเหมาจะต้องทำความเข้าใจและเตรียมการให้ดีหลายอย่างค่ะซึ่งบางครั้งนะคะผู้ที่ประมูลที่เป็นรายใหม่มีประสบการณ์น้อยอาจเกิดความสับสนได้ง่ายเพราะระเบียบของหน่วยงานรัฐแต่ละหน่วยงานนั้นก็มีรายละเอียดหลายแบบหลายข้อกำหนดแตกต่างกันไปค่ะแล้วแต่หน่วยงานนะคะ การประมูลค่ะคุณผู้ฟังก็คือการเสนอซื้อเสนอขายสินค้าหรือบริการระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายโดยเข้ามาแข่งขันการเสนอราคาในช่วงเวลาที่กำหนดซึ่งปัจจุบันนะคะก็เริ่มมีการใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งค่ะว่าการประมูลแบบออนไลน์โดยอาศัยเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะเป็นสื่อกลางในการดำเนินการด้วยค่ะและเมื่อพูดถึงการประมูลงานจ้างด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ของหน่วยงานภาครัฐกระทรวงการคลังค่ะได้กำหนดหลักเกณฑ์ให้ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจและหน่วยงานอื่นๆของรัฐนะคะรวมถึงหน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นยึดถือและปฏิบัติตามค่ะเพื่อให้การจัดซื้อจัดจ้างด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์เป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะเกิดความคุ้มค่ามีประสิทธิภาพค่ะและเพื่อให้การแข่งขันราคานั้นเป็นไปอย่างโปร่งใสและเป็นธรรมในทุกขั้นตอนผู้ที่ผ่านการพิจารณาคัดเลือกเกี่ยวกับคุณสมบัติข้อเสนอทางด้านเทคนิคและการมีผลประโยชน์ร่วมกันของผู้ค้าเท่านั้นค่ะจึงจะมีสิทธิ์เข้าเสนอราคาด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะว่าหากผู้เข้าร่วมการประมูลงานจัดจ้างถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้เข้าร่วมเสนอราคาด้วยเหตุผลที่ว่าผู้เข้าร่วมประมูลรายดังกล่าวนะคะส่งเอกสารประมูลงานจ้างไม่ครบถ้วนค่ะศาลปกครองมองเรื่องนี้อย่างไรและผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์จะเรียกร้องอะไรได้บ้างนะคะวันนี้ท่านจักราวดีมนูญพงศ์ตุลาการศาลปกครองกลางในฐานะรองโฆษกศาลปกครองค่ะท่านจะมาพูดคุยกับเราในเรื่องนี้กันนะคะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีค่ะคุณเบิร์ตและสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ค่ะท่านคะเรื่องราวของการประมูลงานจ้างค่ะที่เป็นคดีพิพาทของเราในวันนี้นะคะมีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
เรื่องราวเป็นมาอย่างนี้ค่ะคุณเบิร์ตคือคดีนี้ผู้ฟ้องคดีฟ้องว่าเมื่อเดือนมกราคมปีพ.ศ. 2549 ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งหนึ่งในสังกัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่าอบจ.นะคะได้มีประกาศประมูลจ้างก่อสร้างอาคารเรียนด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์โดยกำหนดราคากลางงานก่อสร้างเป็นเงินทั้งสิ้น14ล้านบาทเศษนะคะ
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีเนี่ยก็เป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างเขาก็ได้เข้าซื้อเอกสารประมูลจ้างด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะในราคา 9,210 บาทค่ะแล้วก็ได้ยื่นเอกสารประมูลการจ้างก่อสร้างพร้อมกับหนังสือค้ำประกันของธนาคารนะคะจำนวนเงิน 738,650 บาทต่อคณะกรรมการดำเนินการประมูลด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งในการออกหนังสือค้ำประกันฉบับดังกล่าวเนี่ยผู้ฟ้องคดีต้องเสียค่าธรรมเนียมเป็นเงินจำนวน 7,890 บาทนะคะในการเสนอราคาครั้งนี้ปรากฏว่ามีผู้เสนอราคาทั้งสิ้นจำนวน12รายค่ะรวมถึงตัวผู้ฟ้องคดีด้วยนะคะต่อมาคณะกรรมการดำเนินการประมูลด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ประกาศรายชื่อผู้เสนอราคาที่ผ่านการคัดเลือกโดยมีผู้เสนอราคาที่ผ่านการคัดเลือกให้เข้าประมูลนะคะเพียง6รายซึ่งไม่มีชื่อของผู้ฟ้องคดีค่ะผู้ฟ้องคดีก็เลยมีหนังสือไปถึงผู้อำนวยการโรงเรียนที่พิพาทนะคะเพื่อขอทราบเหตุผลที่ตัวผู้ฟ้องคดีไม่ผ่านการพิจารณาค่ะคุณเบิร์ต
ค่ะ ค่ะท่านคะแล้วผู้ฟ้องคดีค่ะได้รับทราบเหตุผลของการพิจารณาว่าอย่างไรบ้างคะ
พอผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยได้รับหนังสือของผู้ฟ้องคดีแล้วก็ได้มีหนังสือตอบกลับผู้ฟ้องคดีนะคะ
ค่ะ
โดยแจ้งเหตุผลที่ผู้ฟ้องคดีไม่ผ่านการพิจารณาค่ะว่าผู้ฟ้องคดีขาดคุณสมบัติเพราะว่าตามเอกสารประมูลจ้างได้กำหนดรายการเอกสารที่ผู้ฟ้องคดีจะต้องยื่นในการประมูลงานไว้นะคะแต่ว่าผู้ฟ้องคดีไม่ได้กรอกรายการเอกสารในส่วนที่เป็นแบบใบยื่นข้อเสนอการประมูลจ้างก่อสร้างซึ่งถือว่าเป็นสาระสำคัญแล้วก็ยังไม่มีสำเนาจ้างแนบมาพร้อมกับใบรับรองผลงานที่เคยทำกับหน่วยราชการแห่งอื่นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งผู้ฟ้องคดีเนี่ยเห็นว่าตัวผู้ฟ้องคดีได้กรอกข้อความต่างๆในเอกสารแบบใบยื่นข้อเสนอราคาการประมูลจ้างก่อสร้างดังกล่าวครบถ้วนทุกรายการแล้วค่ะ
ค่ะ
ส่วนสำเนาสัญญาจ้างเนี่ยผู้ฟ้องคดียอมรับนะคะว่าเขาไม่ได้แนบมาพร้อมกับใบรับรองผลงานจริงๆเพราะว่าในเอกสารการประมูลจ้างก่อสร้างดังกล่าวเนี่ยนะคะไม่ได้ระบุว่าจะต้องให้แนบมาด้วย นอกจากนี้นะคะใบรับรองผลงานค่ะที่ผู้ฟ้องคดีได้ยื่นก็เป็นเอกสารราชการนะคะโดยมีข้อความระบุไว้ชัดเจนค่ะว่า ผู้ฟ้องคดีเนี่ยได้เคยทำการก่อสร้างอาคารเรียนพร้อมกับสิ่งก่อสร้าง7รายการนะคะเป็นเงินค่าก่อสร้างจำนวน13ล้านบาทเศษ
ค่ะ
ของโรงเรียนแห่งหนึ่งมาแล้วตามสัญญาจ้างที่แนบไปเป็นหลักฐานค่ะกรณีก็เลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแนบสำเนาจ้างมากับใบรับรองผลงานอีกแต่อย่างใดนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นการกระทำของคณะกรรมการดำเนินการประมูลที่ไม่ให้ผู้ฟ้องคดีเนี่ยเข้าเสนอราคาก็เลยเป็นการกลั่นแกล้งผู้ฟ้องคดีให้ได้รับความเสียหายค่ะคุณเบิร์ต
ค่ะ ค่ะท่านคะแล้วหลังจากที่ผู้ฟ้องคดีได้ถูกตัดสิทธิ์ไปค่ะก็ยังเหลือบริษัทที่มีสิทธิ์เสนอราคาอีกประมาณกี่รายคะท่าน
ค่ะ จากข้อมูลที่ปรากฏในคำฟ้องของผู้ฟ้องคดีนะคะพบว่าในการประมูลงานก่อสร้างดังกล่าวได้มีผู้เข้าประมูลเสนอราคาเพียง3รายค่ะซึ่งผู้ฟ้องคดีเห็นว่าการประมูลดังกล่าวเนี่ยมีลักษณะสมยอมกันเพราะว่ามีการเสนอราคาเพียงรายละ1ครั้งแล้วก็มีระยะห่างกันประมาณ1นาทีค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
การประมูลก็ควรจะต้องเป็นโมฆะดังนั้นการประมูลจ้างดังกล่าวจึงเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่มีการประมูลก่อสร้างงานไปแล้วนะคะผู้ฟ้องคดีก็เลยมีหนังสือคัดค้านการทำสัญญาจ้างก่อสร้างอาคารเรียนนะคะแล้วก็ขอให้มีคำสั่งยกเลิกหรือเพิกถอนการประมูลแต่ว่าผู้อำนวยการโรงเรียนที่พิพาทเนี่ยกลับมีหนังสือแจ้งผู้ฟ้องคดีนะคะว่าในส่วนที่ผู้ฟ้องคดีอ้างว่าได้กรอกข้อความในเอกสารประมูลจ้างโดยครบถ้วนทุกรายการแล้วนั้นน่ะนั้นไม่เป็นความจริงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
และโรงเรียนก็ได้เคยแสดงหลักฐานให้ทราบแล้ว เมื่อผู้ฟ้องคดีเนี่ยได้รับหนังสือดังกล่าวแล้วนะคะก็เห็นว่าการกระทำของคณะกรรมการดำเนินการประมูลและผู้อำนวยการโรงเรียนที่พิพาททำให้ตัวผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหายเป็นเงินจำนวน 67,102.50 บาทนะคะ
ค่ะ
โดยแยกเป็นค่าซื้อเอกสารการประมูลเป็นเงิน 9,210 บาทและค่าธรรมเนียมหนังสือค้ำประกันของธนาคารนะคะเป็นเงิน 7,892.50 บาทค่ะรวมถึงค่าจ้างวิศวกรคำนวณราคาค่าก่อสร้างและค่าดำเนินการอีก
ค่ะ
50,000 บาทนะคะผู้ฟ้องคดีก็เลยนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองค่ะเพื่อขอให้ศาลเพิกถอนประกาศคณะกรรมการดำเนินการประมูลและให้ผู้ฟ้องคดีมีสิทธิเสนอราคาประมูลจ้างก่อสร้างอาคารเรียนของโรงเรียนนะคะรวมทั้งให้ยกเลิกสัญญาจ้างก่อสร้างอาคารเรียนระหว่างโรงเรียนที่พิพาทกับห้างหุ้นส่วนจำกัดททหารนะคะซึ่งเป็นผู้ชนะการประมูลราคาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังขอให้คณะกรรมการดำเนินการประมูลและผู้อำนวยการโรงเรียนที่พิพาทร่วมกันหรือว่าแทนการชดใช้ค่าเสียหายจำนวน 67,102 บาท 50 สตางค์ให้กับผู้ฟ้องคดีนะคะ
ค่ะ
พร้อมกับดอกเบี้ยร้อยละ 15 ต่อปีนับตั้งแต่วันฟ้องจนกว่าจะชำระเสร็จค่ะคุณเบิร์ต
ค่ะท่านคะเมื่อศาลปกครองค่ะรับฟังข้อเท็จจริงทั้งสองฝ่ายแล้วค่ะศาลมีความเห็นว่ายังไงบ้างคะท่าน
ค่ะ คดีนี้ศาลปกครองสูงสุดพิจารณาแล้วนะคะเห็นว่า
ค่ะ
มีประเด็นที่จะต้องวินิจฉัยรวม2ประเด็นก็คือประเด็นแรกประกาศของคณะกรรมการดำเนินการประมูลด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ตามคำสั่งโรงเรียนที่พิพาทนะคะที่ประกาศรายชื่อผู้เสนอราคาที่ผ่านการคัดเลือกโดยที่ไม่มีชื่อของผู้ฟ้องคดีเป็นผู้เสนอราคาที่ผ่านการคัดเลือกเนี่ยค่ะเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่และประเด็นที่2ประกาศฉบับที่พิพาทดังกล่าวเป็นคำสั่งที่เป็นการละเมิดต่อผู้ฟ้องคดีหรือไม่ค่ะคุณเบิร์ต
ค่ะ ค่ะขออนุญาตถามไปทีละประเด็นเลยนะคะท่านเริ่มที่ประเด็นแรกค่ะเป็นประกาศที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นี่ศาลมีความเห็นว่ายังไงบ้างคะ
ค่ะ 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 ในประเด็นนี้ศาลพิเคราะห์จากข้อเท็จจริงต่างๆแล้วก็เห็นค่ะว่าคณะกรรมการดำเนินการประมูลด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ตามคำสั่งของโรงเรียนที่พิพาทซึ่งได้รับการแต่งตั้งตามข้อ 12 ของประกาศกระทรวงการคลังนะคะเรื่องหลักเกณฑ์การซื้อและการจ้างโดยการประมูลด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ลงวันที่ 13 มกราคม 2548 ก็ย่อมมีอำนาจที่จะตรวจสอบมาตรฐานทางด้านเทคนิคซึ่งอย่างน้อยก็ประกอบด้วยคุณสมบัติของผู้ค้า
ค่ะ
เอกสารหลักฐานต่างๆพัสดุตัวอย่างแคตตาล็อกหรือแบบรูปนะคะแล้วก็รายการละเอียดโดยจะสอบถามข้อเท็จจริงเพิ่มเติมจากผู้ค้ารายใดก็ได้เพียงแต่ว่าไม่อาจจะให้ผู้ค้ารายใดเนี่ยเปลี่ยนแปลงสาระสำคัญที่เสนอไว้แล้วได้ค่ะทั้งนี้ก็เป็นไปตามข้อ
ค่ะ
16 ของประกาศดังกล่าวนะคะ
ค่ะ
และตามเอกสารประมูลจ้างด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ตามประกาศของโรงเรียนที่พิพาทเนี่ยนะคะก็ได้ กำหนดให้ผู้เสนอราคาเนี่ยจะต้องเป็นนิติบุคคลแล้วก็
อืม
มีผลงานก่อสร้างประเภทเดียวกันกับงานที่ประมูลจ้างก่อสร้างในครั้งนี้นะคะวงเงินไม่น้อยกว่า
ค่ะ
7,386,500 บาทค่ะ
ค่ะ
และก็จะต้องเป็นผลงานที่เป็นคู่สัญญาโดยตรงกับส่วนราชการนะคะหน่วยงานตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่นหน่วยงานอื่นซึ่งมีกฎหมายบัญญัติให้มีฐานะเป็นราชการส่วนท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานเอกชนอื่นนะคะที่โรงเรียนเชื่อถือโดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะประการแรกก็คือผลงานก่อสร้างที่นำมาแสดงเนี่ยจะต้องเป็นผลงานประเภทเดียวกันกับงานที่จะจ้าง
ค่ะ
ในครั้งนี้นะคะก็คือเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กไม่น้อยกว่า2ชั้นประการที่2ก็คือผลงานที่นำมาแสดงเนี่ยจะต้องเป็นผลงานที่ทำแล้วเสร็จในสัญญาเดียวและประการสุดท้ายค่ะผลงานที่จะนำมาแสดงเนี่ยจะต้องมีอายุไม่เกิน5ปีนับตั้งแต่วันที่ทำงานนั้นแล้วเสร็จค่ะจนถึงวันที่ประมูล
ค่ะ
เปิดซองจ้างก่อสร้างในครั้งนี้ค่ะคุณเบิร์ต
ค่ะ
ดังนั้นนะคะผู้เสนอราคาเนี่ยก็เลยจะต้องแสดงหลักฐานที่แสดงถึงผลงานก่อสร้างดังกล่าวซึ่งตามเอกสารประมูลจ้างเนี่ยกำหนดให้ ส่งหลักฐานการเสนอราคาส่วนที่2อย่างน้อยจะต้องมีเอกสารได้แก่1คือหลักประกันซอง2 คือสำเนาหนังสือรับรองผลงานก่อสร้างนะคะพร้อมทั้งรับรองสำเนาถูกต้องซึ่งเมื่อพิจารณาจากเอกสารประมูลจ้างดังกล่าวแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ค่ะว่า
ค่ะ
ต้องการให้มีพยานหลักฐานที่แสดงถึงผลงานของผู้เสนอราคาโดยหลักฐานดังกล่าวเนี่ยอย่างน้อยจะต้องเป็นหนังสือรับรองผลงานก่อสร้างของผู้ว่าจ้าง
ค่ะ
ซึ่งหากหนังสือรับรองผลงานก่อสร้างดังกล่าวเนี่ยได้ระบุข้อมูลเกี่ยวกับผลงานก่อสร้างของผู้เสนอราคาตามที่กำหนดไว้โดยครบถ้วนแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีเอกสารอื่นประกอบอีกค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าหากหนังสือรับรองผลงานดังกล่าวเนี่ยระบุข้อมูลไม่ครบถ้วนนะคะผู้เสนอราคาก็อาจจะต้องส่งเอกสารเพิ่มเติมเช่นสำเนาสัญญาจ้างค่ะคุณเบิร์ต
ค่ะแล้วในกรณีของผู้ฟ้องคดีนี่ถือว่าครบถ้วนไหมคะท่าน
สำหรับผู้ฟ้องคดีนะคะศาลได้พิเคราะห์แล้วนะคะเห็นว่าหนังสือรับรองของโรงเรียนที่ผู้ฟ้องคดีเคยทำการก่อสร้างอาคารเรียนให้เนี่ยก็ได้ระบุเอาไว้นะคะว่าผู้ฟ้องคดีได้ทำการก่อสร้างอาคารเรียนพร้อมสิ่งก่อสร้างประกอบ7รายการนะคะจำนวนค่าก่อสร้างทั้งสิ้นเนี่ยคือ13ล้านบาทเศษ
ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นไปตามสัญญาจ้างเลขที่ 1/2547 นะคะที่การส่งมอบงานงวดสุดท้ายเนี่ยส่งเมื่อวันที่10มกราคม 2548 ก็เสร็จสมบูรณ์ถูกต้องตามรูปแบบรายการทุกประการค่ะซึ่งเมื่อพิจารณาหนังสือรับรองดังกล่าวแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าหนังสือรับรองผลงานดังกล่าวที่ระบุว่าผู้ฟ้องคดีได้ทำการก่อสร้างเป็นการรับรองแล้วว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยเป็นผู้ทำการก่อสร้างอาคารเรียนโดยผู้ฟ้องคดีเป็นคู่สัญญาโดยตรงกับส่วนราชการนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นการก่อสร้างอาคารเรียนแบบเดียวกันกับที่กำหนดไว้ในเอกสารประมูลจ้างแล้วก็วงเงินก็สูงโดย เป็นวงเงินที่ไม่น้อยกว่า7ล้านบาทเศษนะคะแล้วก็ตามหนังสือที่รับรองระบุก็บอกว่าสัญญาจ้างลงวันที่9มกราคม 2547 และส่งมอบงานงวดสุดท้ายวันที่10มกราคม 2548 ซึ่งก็แสดงให้เห็นค่ะว่าเป็นผลงานที่เสร็จในสัญญาเดียวแล้วก็ได้ระบุวันส่งมอบงวดสุดท้ายซึ่งมีระบุเวลาไม่เกิน5ปีนับจากวันที่งานแล้วเสร็จจนถึงวันประมูลจ้างก่อสร้างด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหาก คณะกรรมการดำเนินการประมูลนะคะ มีข้อสงสัยก็มีอำนาจสอบถามข้อเท็จจริงเพิ่มเติมได้ตามข้อ 16 ของประกาศกระทรวงการคลังค่ะเรื่อง หลักเกณฑ์การซื้อและการจ้างโดยการประมูลด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ลงวันที่ 13 มกราคม 2548 ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นหนังสือรับรองผลงานที่ผู้ฟ้องคดีเสนอจึงแสดงถึงผลงานก่อสร้างที่ถูกต้องครบถ้วนตามเอกสารประมูลจ้างด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ในครั้งนี้แล้วค่ะ
ค่ะ
อีกทั้งประกาศที่พิพาทของคณะกรรมการดำเนินการประมูลนะคะเป็นคำสั่งทางปกครองตามกฎกระทรวงฉบับที่ 12 พ.ศ. 2543 ออกตามความในพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง
ค่ะ
พ.ศ. 2539 ประกาศดังกล่าวซึ่งทำเป็นหนังสือจึงต้องจัดให้มีเหตุผลซึ่งอย่างน้อยนะคะต้องประกอบด้วยข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญ ข้อกฎหมายที่อ้างอิง ข้อพิจารณาและข้อสนับสนุนในการใช้ดุลพินิจตามมาตรา 37 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. 2539 แต่ว่าประกาศดังกล่าวเนี่ยไม่ได้จัดให้มีเหตุผลที่ตัดสิทธิผู้ฟ้องคดีเอาไว้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นประกาศรายชื่อผู้เสนอราคาที่ผ่านการคัดเลือกลงวันที่ 24 มกราคม 2549 ของคณะกรรมการดำเนินการประมูลเฉพาะในส่วนที่ไม่มีชื่อของผู้ฟ้องคดีเป็นผู้เสนอราคาที่ผ่านการคัดเลือกนะคะจึง
ค่ะ
เป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายสมควรที่จะต้องเพิกถอนค่ะ
ค่ะท่านคะแล้วกรณีที่ผู้ฟ้องคดีค่ะมีคำขอให้ผู้ฟ้องคดีมีสิทธิ์เสนอราคาประมูลจ้างก่อสร้างอาคารเรียนของโรงเรียนที่เกิดเหตุค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขอให้เพิกถอนสัญญาจ้างที่ทำกับผู้ชนะการประมูลล่ะคะท่านศาลมีความเห็นว่ายังไงบ้างคะ
ค่ะในประเด็นนี้ศาลปกครองสูงสุดเห็นว่าหลังจากที่มีการประกาศพิพาทแล้วเนี่ยก็ได้มีการทำสัญญาจ้างก่อสร้างอาคารเรียนไปแล้วกับผู้ชนะการประมูลนะคะแล้วก็ได้มีการก่อสร้างอาคารเรียนแล้วเสร็จผู้ฟ้องคดีจึงไม่อาจที่จะมีสิทธิ์เข้าเสนอราคาได้อีกค่ะ อีกทั้งสัญญาจ้างก่อสร้างกับผู้ชนะการประมูลเป็นนิติกรรมระหว่างคู่สัญญาอันเป็นการดำเนินการที่เกิดขึ้นหลังจากมีข้อพิพาทในคดีนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีจึงไม่มีสิทธิ์ขอให้ศาลเพิกถอนสัญญาดังกล่าวได้คงทำได้แต่เพียงเรียกค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจากคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ศาลก็เลยไม่มีคำสั่งตามคำขอนี้ของผู้ฟ้องคดีค่ะคุณเบิร์ต
ค่ะท่านคะแต่ว่าผู้ฟ้องคดีก็ยังมีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ
กรณีเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายนะคะเมื่อศาลได้วินิจฉัยไปแล้วค่ะว่า
ค่ะ
ประกาศที่พิพาทที่ผู้ฟ้องคดีเนี่ยไม่มีรายชื่อผู้เสนอราคาที่ผ่านการคัดเลือกนะคะเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายก็เลยมีปัญหาที่จะต้องพิจารณาต่อไปค่ะว่าคำสั่งดังกล่าวนั้นทำให้ผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหายอันเป็นการละเมิดต่อผู้ฟ้องคดีหรือไม่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งคดีนี้ผู้ฟ้องคดีฟ้องว่า คำสั่งของคณะกรรมการดำเนินการประมูลทำให้ผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหายเป็นค่าซื้อเอกสารการประมูลค่าธรรมเนียมหนังสือค้ำประกันของธนาคารรวมถึงค่าจ้างวิศวกรคำนวณราคาค่าก่อสร้างและค่าดำเนินการนะคะตรงนี้เห็นว่าเมื่อคณะกรรมการดำเนินการประมูลเนี่ยค่ะมีคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายทำให้ผู้ฟ้องคดีเสียสิทธิ์ที่จะเข้าประมูลงานก่อสร้างแล้วก็มีผลทำให้ผู้ฟ้องคดีไม่ได้รับการพิจารณาจ้างก่อสร้างและค่าเสียหายที่ผู้ฟ้องคดีเรียกร้องเนี่ยเป็นค่าเสียหายที่เห็นได้นะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีต้องเสียค่าใช้จ่ายในการดำเนินการเข้าประมูลจริงค่ะ การที่คณะกรรมการดำเนินการประมูลมีคำสั่งตัดสิทธิผู้ฟ้องคดีดังกล่าวจึงเป็นการกระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อของคณะกรรมการดำเนินการประมูลและผู้อำนวยการโรงเรียนที่พิพาททำให้ผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหายอันเป็นการละเมิดต่อผู้ฟ้องคดีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งคดีนี้ผู้ฟ้องคดีฟ้องขอให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่1นะคะคณะกรรมการดำเนินการประมูลด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ตามคำสั่งโรงเรียนที่พิพาท ซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่2และ
ค่ะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนที่พิพาทเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่3นะคะให้ร่วมกันรับผิดในความเสียหายที่เกิดขึ้นแต่ศาลปกครองสูงสุดเห็นว่าผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ยค่ะอาจจะฟ้องหน่วยงานของรัฐได้โดยตรงแต่ว่าจะไปฟ้องเจ้าหน้าที่ไม่ได้นะคะทางนี้ก็เป็นไปตามมาตรา
ค่ะ
5 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พ.ศ. 2539 นะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อ มีเพียงแต่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่าอบจ.ผู้ถูกฟ้องคดีที่1เนี่ยค่ะเป็น หน่วยงานทางปกครองนะคะสำหรับผู้ถูกฟ้องคดีที่2และที่3นะคะก็คือคณะกรรมการดำเนินการประมูลและผู้อำนวยการโรงเรียนที่พิพาทเนี่ยค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ดังนั้นผู้ที่รับผิดค่ะศาลปกครองเห็นว่าก็มีเพียงเฉพาะองค์การบริหารส่วนจังหวัดเท่านั้นนะคะที่จะต้องรับผิดต่อผู้ฟ้องคดีในผลแห่งละเมิดที่เจ้าหน้าที่ของตนได้กระทำไปในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
สำหรับคณะกรรมการดำเนินการประมูลและก็ผู้อำนวยการโรงเรียนที่พิพาทก็ไม่จำต้องรับผิดค่ะคุณเบิร์ต
ค่ะ ค่ะท่านคะแล้วได้รับค่าเสียหายตามจำนวนที่ร้องขอมาไหมคะ
ในเรื่องของจำนวนค่าเสียหายนั้นศาลปกครองสูงสุดเห็นว่าผู้ฟ้องคดีต้องซื้อเอกสารการประมูลจ้างในราคาชุดละ
ค่ะ
9,210 บาทนะคะแล้วก็ต้องชำระค่าธรรมเนียมในการออกหนังสือค้ำประกันเป็นเงิน 7,892 บาท 50 สตางค์ซึ่งปรากฏตามใบเสร็จรับเงินที่แนบมาท้ายคำฟ้องนะคะ
ค่ะ
ส่วนค่าจ้างวิศวกรคำนวณราคาค่าก่อสร้างและค่าดำเนินการจำนวน 50,000 บาทเนี่ยค่ะผู้ฟ้องคดีไม่มีพยานหลักฐานเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายดังกล่าวอีกทั้งในการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีการกำหนดมาตรการป้องกันหรือว่าลดโอกาสในการสมยอมการเสนอราคางานจ้างก่อสร้างนะคะของทางราชการ ซึ่งแจ้งตามหนังสือสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะคะว่าให้ส่วนราชการเนี่ยค่ะกำหนดให้ต้องมีการประกาศเปิดเผยราคากลางและมีหน้าที่ในการคำนวณราคากลางดังนั้นค่ะผู้ซื้อแบบการประมูลก็คือผู้ฟ้องคดีนะคะ
ค่ะ
จึงไม่จำเป็นต้องถอดแบบประมาณราคางานก่อสร้างใหม่แต่ว่าสามารถขอรายละเอียดการคำนวณราคากลางค่าก่อสร้างจากส่วนราชการได้ค่ะ
อืม ค่ะ
ดังนั้นผู้ฟ้องคดีจึงไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าสินไหมทดแทนในส่วนค่าจ้างวิศวกรค่ะ
ค่ะ
คดีนี้ศาลปกครองสูงสุดจึงมีคำพิพากษานะคะให้เพิกถอนประกาศของคณะกรรมการประมูลด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ตามคำสั่งโรงเรียนที่พิพาทที่ประกาศรายชื่อผู้เสนอราคาที่ผ่านการคัดเลือกนะคะ
ค่ะ
เฉพาะในส่วนที่ไม่มีชื่อของผู้ฟ้องคดีเป็นผู้เสนอราคาที่ผ่านการคัดเลือกค่ะโดยให้ มีผลย้อนหลังไปตั้งแต่วันที่มีคำสั่งดังกล่าวนะคะแล้วก็ให้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเป็นค่าซื้อเอกสารประมูลและก็ค่าธรรมเนียมในการออกหนังสือค้ำประกันแก่ผู้ฟ้องคดีนะคะ
ค่ะ
รวมเป็นเงิน 17,102.50 บาทค่ะ
ค่ะ
โดยกำหนดว่าจะต้องชำระให้แล้วเสร็จภายใน60วัน นับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษานะคะส่วนคำขออื่นๆนอกจากนี้ให้ยกค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ถ้าท่านผู้ฟังสนใจนะคะก็สามารถอ่านคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ออ่าง 905/2556 ได้ค่ะ
ค่ะสุดท้ายแล้วค่ะท่านมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะสำหรับสิทธิในการฟ้องคดีพิพาทในลักษณะเช่นนี้นะคะ
ค่ะ
ในการเข้าเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการจัดซื้อหรือว่า จัดจ้างนั้นจะมีกฎหมายซึ่งก็คือพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพ.ศ.
ค่ะ
2560 นะคะกำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้มีการใช้เงินงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพคุ้มค่านะคะตลอดจนเพื่อป้องกันการทุจริตและเพื่อให้เกิดความโปร่งใสโดยให้ภาคเอกชนเนี่ยค่ะเข้ามามีส่วนร่วมทั้งก่อนการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างนะคะคือในขั้นตอนของการรับฟังความคิดเห็นรวมถึงในการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างนะคะซึ่งถ้าหากว่าประชาชนเนี่ยเห็นว่าหน่วยงานไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาได้มีโอกาสแข่งขันอย่างโปร่งใสและเป็นธรรมก็สามารถอุทธรณ์ร้องเรียนตลอดจนยื่นฟ้องคดีตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดนะคะเพื่อให้หน่วยงานและศาลปกครองเนี่ยค่ะเข้ามาช่วยตรวจสอบได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะท่านจักราวดีมนูญพงศ์ตุลาการศาลปกครองกลางในฐานะรองโฆษกศาลปกครองค่ะที่วันนี้นะคะท่านให้เกียรติมาให้ความรู้กับเราในรายการขอบคุณค่ะท่าน
ค่ะยินดีค่ะคุณเบิร์ตสวัสดีคุณเบิร์ตและท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะที่ได้ฟังมาทั้งหมดในวันนี้ค่ะหากคุณผู้ฟังต้องการติดตามรายการศาลปกครองพบประชาชนย้อนหลังค่ะสามารถเข้าไปรับฟังได้นะคะทาง Facebook หรือว่าพอดแคสต์ค่ะชื่อสำนักงานศาลปกครองหรือทางเว็บไซต์ของสมาคมสื่อช่อสะอาด www.chorsaard.or.th ค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ ทางช่อง YouTube นั่นเองค่ะ และถ้าหากคุณผู้ฟังนะคะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดำเนินงานของศาลปกครองหรือคดีปกครองค่ะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่สายด่วนศาลปกครอง 1355 และท้ายนี้นะคะต้องขอขอบคุณ สมาคมสื่อช่อสะอาดที่ให้การสนับสนุนการออกอากาศในวันนี้ค่ะ พบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนได้ใหม่นะคะ ในวันจันทร์และวันอังคารตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.สำหรับวันนี้ดิฉันพรณภาบุญยฤทธิ์ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สำนักกฎหมาย สำนักงานศาลปกครอง มีสาระน่ารู้เกี่ยวกับกฎกระทรวง กำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการ และดำเนินการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานเกี่ยวกับที่อับอากาศ พ.ศ. 2562 มาฝากกันค่ะ
โดยกฎกระทรวงฉบับนี้ได้กำหนดให้นายจ้างมีหน้าที่ในการบริหารจัดการในเรื่องของความปลอดภัย สภาพแวดล้อมในการทำงานในที่อับอากาศให้เป็นไปตามมาตรฐาน และคุณผู้ฟังทราบหรือไม่คะว่าที่อับอากาศมีลักษณะเป็นอย่างไร
สำหรับลักษณะของที่อับอากาศ ก็คือที่ซึ่งมีทางเข้าออกจำกัด และไม่ได้ออกแบบไว้สำหรับเป็นสถานที่ทำงานอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ และมีสภาพอันตรายหรือมีบรรยากาศอันตราย อย่างเช่น สถานที่ทำงานที่เป็นอุโมงค์ ถ้ำ บ่อ หลุม ห้องใต้ดิน ห้องนิรภัย ถังน้ำมัน หรือสิ่งอื่นที่มีลักษณะคล้ายกันค่ะ
ซึ่งการทำงานในสภาพแวดล้อมที่เป็นที่อับอากาศเช่นที่กล่าวมา กฎหมายก็ได้กำหนดให้นายจ้างมีหน้าที่ในการบริหารจัดการเพื่อให้เกิดความปลอดภัยไว้หลายประการด้วยกันค่ะ
เช่น นายจ้างจะต้องจัดทำป้ายแสดงข้อความที่อับอากาศอันตรายห้ามเข้า โดยมีขนาดมองเห็นได้ชัดเจน ติดตั้งไว้โดยเปิดเผย บริเวณทางเข้าออกของที่อับอากาศทุกแห่ง และจะต้องจัดให้มีมาตรการควบคุมเพื่อความปลอดภัยในการเปิดทางเข้าออกค่ะ
ซึ่งหากนายจ้างพบว่าสถานที่ทำงานแห่งนั้นน่าจะเป็นอันตรายกับลูกจ้าง นายจ้างจะต้องห้ามบุคคลเข้าไปในที่อับอากาศ และจะต้องนำลูกจ้างออกจากบริเวณนั้นทันที รวมทั้งต้องค้นหาสาเหตุ และดำเนินการเพื่อให้สภาพอากาศในที่อับอากาศนั้นไม่มีสภาวะที่เป็นอันตรายค่ะ
นอกจากนี้ นายจ้างจะต้องจัดให้มีอุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคล อุปกรณ์ช่วยเหลือ และช่วยชีวิตที่เหมาะสมกับลักษณะงาน โดยนายจ้างจะต้องควบคุมดูแลให้ลูกจ้าง สวมใส่หรือใช้อุปกรณ์เหล่านี้ด้วยนะคะ
รวมทั้งต้องจัดให้มีการฝึกอบรมความปลอดภัยในการทำงานในที่อับอากาศแก่ลูกจ้างทุกคน เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจในทักษะที่จำเป็นในการทำงานอย่างปลอดภัยด้วยค่ะ
เรามีความห่วงใยลูกจ้างที่ทำงานในสภาพแวดล้อมที่เป็นที่อับอากาศนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการศาลปกครองพบประชาชน ส่งกระจายเสียงผ่านเครือข่ายสถานีวิทยุของสมาคมสื่อช่อสะอาดจำนวน 421 สถานีพร้อมกันทั่วประเทศ ทุกเรื่องราวกฎหมายปกครองที่น่าสนใจ ทุกความเคลื่อนไหวของคดีปกครองที่ชวนติดตาม ทุกความรู้เกี่ยวกับศาลปกครอง หาคำตอบได้ในรายการศาลปกครองพบประชาชน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ